ของยายปุกลุก
เร็วๆหมีเขาเจ้า
อีหยังอีหยังอีหยัง
บักแอ๊ดดี้มึงมานี่ดู
ไม่หยังเจ้าไม่หยังกับข่อย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วบักกวามึงเอ้ย
ไม่หยังไอ้
บอกเลข64มันออก65กูอยากซ้ำบักกวา
<laughs> เอาข่อยว่ามันถึกไหม
ถือแตดมาเลย
เอามาถึกจี
มึงบอก64
เอามันก็ใกล้กันตัว
โอ้
ข่อยบอกสี่ข่อยบอกกัน461เนาะบอกเจ้าไหม
ย กันได้มันออกกัน
เจ้าเครื่องบ่เอาหนึ่งบอกให้กันกับสี่ให้มันเป็นห้า
โอ้ย นี่ กันสิเบาแนวไหนมันก็สิแม่นเบิดปีเลยเว้ย
วิเนาะ
ห้าแดกดากมึง
สุยปิดเดี๋ยวมันถึกเนาะ
โอ้ไม่ยังอีบัดนี่ ไพ่กับตาลวกอีบัดนี่
ข่อยว่ามันถึกไหม
คือว่าถือหวย
โอ้กูสิยันปากกู
เอา
<laughs> แต่บางที
บักนี่แม่บอก64แม่ออก65แม่
นั่นเจ้าซื้อหยังบัน
กูซื้อ64ก็ยังมาเอาหูมึงก็กี่ไร่แต่กูสิปาดทิ่มเลยบัดนี่
เราซื้อ 64 มันออก65
เออมึงตีละมาถามเซี่ยวๆพี่น้อง
โอ้ยเนาะพี่น้อง
ว่าสิมาขอก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยก็เลยบ่ได้เนาะ
โอ้ปอบมึงเอ้ยกูก็นั่งเจเวอยู่เนี่ย
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ที่แรกว่ากูสิได้ค่าน้ำมันเออว่าเทียปากมันหมันซะดอกว่า
เออ
เออ
เอาไปมากูเสียค่าน้ำมันตืมซ้ำ
เอากระแมนตัวเนาะ เออ ข่อยวางสิซื้อเอาเนี่ยอัน461ข่อยวางสิก็บอกเรา
เออ
เออ
เราก็ซื้อแต่461 4664เอาบ่บัดนี้
เอา
เอาอยู่
มันออกหัวขา
มันออก65บาทนี่
เออ
โอ้ยซื้อปีเดียวมันถือกห้อย
ปี นทองเลย
หัวกินปานปอบเนาะเรียกอะไร
นี่ละกันผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นเออ
นั่นแล้วข่อยบอกเจ้าสังบ่ขึ้นเอา
นี่แน่ <laughs> มันเบิดไปหลายบาท
<laughs> ข่อยก็คนเนาะ
มันเบิดไปหลายบาท
โอ้ยนี่แหละ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิดคำสิเว้า
หาจีถึกนะก็บ่เนาะ
ตายเลย พูนพี่น้องพ้นหัวขวนสนั่นอยู่พุ่นนะ ลงหนาวแล้ว ลมหนาวแล้วหนูหน้าครับว่าซั่นว่าโอ้ลงแล้วหนูหน้าเพิ่นว่าโอ้หนูหน้าไลฟ์สดลงแล้ว
แม่น
โอ
เดี๋ยว้จะไปถึกเรียกเด้ไทยเอา
ย โอ
เราบ่ถึกอะไร
้ เลขไทยกันเอาอีกแล้ว
เออเรียกไทย
บ่ ถือกันนำไปอีกติ
เออเรียกไทยก็
มึงถือกระต่ายไปใส่บ่ออกนั่น
บ่ตา ของเมียเพิ่น
จับสลากได้ติ โอ
ของอสม
้
เขาสั่งมาข่อยเอามาให้แล้วเลยบอกแกมาเอาไปให้กัน
ติว่ามันจับสลากได้
เอาเร็วเนาะ
จับสลากได้กระต่ายติคือไดซะได้ใส่เบิ่งดู
ไปว่ามันอันตาผองเขาตั้งแต่เมื่อกี้มั้ย
กระบุง
เออกระบุงมั้ย
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีแต่ว่าไปหาเฮ็ดหาหยังได้
อันนี้เขาเอิ้นกระยั่งนี่จังซี่
บ่ ไปฝากผู้เฒ่าผู้เฒ่ามักขนาด
กันทางผู้ไทยเขาเอิ้นกระยั่ง
ผู้เฒ่ามักขนาดได้ไปหาเฮ็ดหาหอน
แต่มันทางบ้านข่อยเขาเอิ้นกะเหลีย
อิหยังคือหวังซั่น
กะยังกับกะเหลีย
โอ้กระยั่งกระเลียพะนะ
หมกเขาบ้านกูเอิ้นกระหังสัตว์
<laughs> เออ
มันจังบินได้ สนะกู
แต่ว่าอันกระยั่งมันสิเฮ็ดอันที่ก็นี่
เอาไปให้ผู้เฒ่า
ให้มันเฮ็ดทรงอุ้งปุ้ง
ย่ามไปสอน ย่ามไปสอนไปหยังจังซี่นะ
แม่นบ่
ใส่หวกใส่
แม่นแม่นแม่น
อันอะไรอะ แต่ว่าขันซุ่มเป็นแมงมันไต่ขึ้นได้กระตานั่นจังบ่อยากใส่
เออ นั่นแหล้ว
มันไต่ขึ้นได้แต่ว่าหาเห็ดดีๆกระดาษกระตาแนวน่ะ โอ้เขาเจ้าสั่งให้ติ
หาเฮ็ดหาปากหวาน แม่นบ่แก่แล้วสั่งเอา
เด้
เขาสั่งใน TikTok นี่สั่งอยู่ไส
เอ้าเขาก็สิโบสั่งใน TikTok ส่งมาจังซี่เลยติ
ส่งใส่ลังมาหรือข่อยเอามาให้ที่บ้านแพง
โอ้ติ
สั่งเอ้า เจ้าไปเอาเฮียนของผู้ใดเรา TikTok ข่อยได้สั่ง
อืม
เดี๋ยว
ศิลศาสตร์ใจกว้างฟ้าเอา
เออ
ออกเราก็ยังสร้างกระจาทั้งเสียสนอง
เดี๋ยว
บ่สั่งเราผู้ใดจ่ายเงินมานี่
ข่อยเป็นผู้ใจ
เออเจ้าจังบอกกับเรา
เออเงินเราฝากไว้นำข่อยอยู่
เออ
หมายถึงว่าจังซี่เขาก็มีขายใน
บ่เปียง
TikTok ติ
มีแล้วเนาะ
ป๊าด
การตลาดเขาฮอดถึงซุหมดแล้วโซเชียล
บาดนี้ ซุมผู้เฒ่าบ้านเฮาสารจะได้สิได้ขายบัดนี้
ต้องมีนายทุนมารับเอาไปเฮ็ด
ต้องขายใน TikTok ล่ะจักใบจักบาทซ้ำนี่
ไม่250พุ่นนี่ข่อยจ่ายแม่น
รวมส่งน่ะ โอ้ยผู้เฒ่าบ้านเฮาเขาเจ้าขาย100กว่าบาทนี่ซ้ำนี่
เอาเขาก็มารับเขาก็ไปขายใน
ก็เว้าถึงว่านะผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่ได้ขายแล้ว
TikTok
เจ้าร้านแม่หมอนบ่นี่
แนวนี่
ใน Shopee เออแม่น
เออ
เขาไปขายเขามารับไปนำ
โอ้ ค่าส่งค่าหยังความเนาะ200กว่าบาทก็สมราคาอยู่
แม่น
แม่น
ดอกมันใหญ่
270นี่
250
บ่
มันใหญ่มันใหญ่สมราคาอยู่
ไปซื้อให้เรา ไปซื้ออันจ่ายเงินให้เราเหรอ
กระตาใหญ่ดี โอ้ยเลขบ่ถือพี่น้องเอ้ย
ซื้อบ่เรียกบ่เรียกบ่ถือซื้อปลาส้มเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายแล้วข่อยบัด
เออ
บอกว่าสิมาขอก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นเลยบ่ได้กินซ้ำมาออก
เออเรียกบ่ถือซื้อปลาส้มให้จานร้อยเนี่ย
โอ้ย
ปลาเค็มก็ได้ ปลาส้มเหลืออยู่5 โล
เอาแต่ลิตนแต่ข่อยบัด
ปลาเค็มเหลืออยู่อัน8 โลเอาเจ้านางอยู่นี่หมอกก็ลงดิไอ้
เออ บ่แม่นหมอก
ไม่หยัง
บ่หมอกจะได้เข้าข้างน้ำร้อนว่าคั่นมันเป็นไอน้ำร้อนเจ้าก็จับเบิ่งมันยังบ่มีหมอกขึ้นบ่นี่
เดี๋ยว
มันสิมีแต่หม้องเจ้าแท้
โอ้
หมอกบ้านที่ลงหม้องเดียว
เดี๋ยวข่อยว่ามันก็ยังอันคุ้มแท้มื้อนี้ซั่นเนาะ
เขาอันกระน้ำร้อนตั้งว่าหั่นซุมมาม่าซุมหยังเขาตั้งหยังมันเลยเป็นไอ
แต่อยู่นี่เย็นก็อยู่หม่องอยู่ขอนแก่นเมื่อคืนเนาะ
เย็นกว่าแล้วเนาะเมื่อคืนมันอยู่ในเมืองเด้
อยู่ขอนแก่นเมื่อคืนบ่หนาวปานนี้
เมื่อคืนอยู่ในเมือง
อันนี้เป็นสีเย็นๆพี่น้อง
อันนี้ มันอยู่กลางทุ่งนาพี่น้องหนาวเย็นดี ปลาสมยัง5 โลเท่านั้น
แม่น
คือนั่นเบิดแท้
จักพี่น้องบ่ซื้อเนาะ
โอ้ย
พี่น้องซื้อซอยนี่พี่น้อง
ขายมันเบิดเร็วๆจังสิ
เออ ขายหมดบัดนี้ก็สิพักยาวๆปีหน้าสิขายไหม
เดี๋ยวเด้อบาดนี้เสียมาม่าเอาอันนี้มาขาย
เออ
จักมื้อขายเบิดเท่าใดจังสิได้เงินค่าเลขคืนมื้อนี้
<laughs> มาม่ากับกาแฟโอวัลตินไปตัว
แม่น แต่ว่าขายจักมื้อซะดอก
นั่นฮ้อน
ขายอาทิตย์หนึ่งจังสิได้ค่าเลขมื้อนี้คืน
เออ
ตายแล้วกูบ่น่าซื้อเลย
เอากับความหวังเนาะเกี่ยวหวังแรกสร้างเนาะ
ก็ความหวัง ความหวังลมๆแล้งๆหั่นล่ะ
หามันถึก
ค่าเติมน้ำมันฮอดบ้านแพงว่าบ่
มันเสีย เออ โอ้ยน่าเจ้าน่าสิซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
โอ้ยผู้ใดสิไปคิดพ้อปานนั้นเนาะไปซื้อขึ้นซื้อลงบัดนี้เอาสมมุติว่าซื้อ64 65เออบัดนี้ก็มาซื้ออัน47อีกเด้บัดนี้
ว่ามาใส่ขี้เกียจ
เอาบ่แม่นอัน4 3อัน 6
ไปบอกเจ้า6996กับอัน2112
เออ6996ก็ซื้อบัด
กับ 46ตอนนี้ล่ะ
นี้ก็บ่ต้องมาซื้อ68โอ้มาซื้ออัน69ซื้อ70บัดนี้ซื้อขึ้นเด้ เออ
โอ้ยก็บ่ไปขึ้น
มันก็สิขึ้นสู่ตัวตัวเนาะมันบ่สิฮู้เนาะคันว่าซื้อขึ้นต้องซื้อขึ้นมาสู่ตัว
โอ้ยก็บ่ล่ะ
บาดนี้สมมุติว่า
บ่อันข่อยฝันนี่แหมอันว่าข่อยแหม
เออ
อันเลขอัน6996น่ะมันเลขอันนั้นเลขข่อยไปจับปิงปองนั่น
เออ
กับ21นั่น12นั่น
นี่มันออก65นี่
เออนั่นล่ะ
เออ
คนก็ได้6อ่าน65คน
ลุงสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บอาจารย์หรอยแม่อาจารย์หรอยอันรายการแอ๊ดดี้สวัสดีครับยามมื้อแลงครับลุงสิทธิ์โสกันเรื่องเลขบางแอ๊ดดี้มาบอกเลขผม 64นะครับผมก็ซื้อบาทมันออก65บาทนี้มันว่าบ่คือซื้อขึ้นซื้อลงมันเอาปอบกินซีนมือกันปานนั้นโอ้เบิดหลายตัวซั่นน่ะ
สวัสดีครับ เนี่ย อันนี้ คันเลขออกแล้วขึ้นพ่อเรียกว่า
โอ้ย
อันผีบอกคนบอกขึ้นเพราะว่าสั่นเด้
เศร้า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 
ก็บอกเราอัน461เด้อว่าสั่น มันไม่ได้อ่อนมันแล้วเอาหนึ่งมาจับใส่กันกับ4แล้วมันได้เป็น5
ตายเลยว่าสิหาค่าน้ำมันแห่งลุบค่าน้ำมันไปอีก
มันออก 6556
มื้อนี้สิได้ทิปจักบาทเนาะมื้อนี้เนาะ
มันขึ้นได้80 บาท
บอกถึงว่าได้100อยู่เด้เมื่อคืนปลาประมาณเอาให้ไหม
เออ ก็ได้อัน
โอ
น้ำแม่เตียงอยู่
้ เอออันผู้ใหญ่ใจดีนั่นเพิ่นเอาให้อยู่
เออ กับอันผู้ใหญ่ใจดีแล้วเพิ่นให้ก็มาได้นั่นล่ะ
แต่ว่าบอกถึงว่า
ก็จะมันมาล่ะ
เตือนวันมากระจกใส่อีก
เออก็ท่านแล้ว
บาดนี้ก็มา รุ่นอันลบๆแรกๆขี่กระบองแรกสร้างอีกเบิดไปอีกบาทนี่
เออ
เมื่อแรกนี่คันบ่มีหยังนี่เรียบร้อยเลยเด้
เออก็ท่านแล้ว
ตายก็รอเลยโอ้เสียดายเงินซื้อเลขกูเด้ได้บัดนี้จมได้บัดนี้
เออได้อยู่ดอก เอ้ย พี่น้องเพิ่นก็เสียให้อยู่ดอก
นะเฮา บ่มีมาไล่มาไล่คือเพิ่นเนาะเฮ็ดจังได๋
หน้าห้าหน้าเวทีก็ได้
สาธุ เขาเจ้าซื้อบัตรเข้ามาแล้วเขาเจ้าสิให้อยู่บ่
นั่นเดียวแต่ว่าก็ได้ซื้อเบิ่งแพงอ่ะบ่ติ
แม่นยังสิไปให้สู้อีกอยู่ติว่าตายง่ายแล้วบัดนี้
เอาผู้เพิ่นฮักเพิ่นก็ให้คือเก่านั่นล่ะ
จักละ
มื้อนี้เห็นแม่หยังแม่ทูนก็มาตัว
เด้อ
แล้วนั่งอาหารข่อยย่างไปถ่ายคลิปพ่อเราเอิ้นข่อยอยู่
โอ้ครับ ใครอยู่กับเพิ่นฮักเฮา อยากแต่เพิ่นบ่ฮักเฮาอันติ
<laughs> เออเพิ่นฮักแต่ลูกพระเอกเขาเจ้าล่ะติ
พระเอกนางเอกออกมาเหลื่อมยาบๆเด้ให้กากซากกากซาก
ลู กตลกก็มีหัวเกณฑ์หัวใจคือกันอยู่เด้บ่ติ
พระเอกนางเอกมาเหลื่อมยาบๆเด้ให้กากซากบ่เมื่อคืนนี่เด้ให้ซะนั่นยืนเบิ่งตาแม่นๆอยู่
<laughs> เออ เออ
ฮอดตลกบ่เนาะบ่ฮอดอีหลีว่ะ
<laughs>
น่าลาไปจริงๆ
เออ เอาเป็นหยัง
เป็นแล้ว
เอาเปลี่ยน <laughs> บ่เปลี่ยนดอก
<laughs> เออเป็นหยังเนาะบัดนี้ถือหยังบ่เนาะบัดเนาะอีพ่อกู
น้ำบ่ได้ให้ดอกหยังอยู่บ้านออก
พายกับตารออยู่บัดนี้
ได้หยังมากิน
เอามาเอามา
เพิ่นกินข้าวติ
แม่นกินข้าวกับข้าวผัด
ผัดอันผัก
โอ้กับข้าวเจ้า ครับ นี่คือกินเป็นแต่แซ่บแต่ว่า กินง่ายเนาะเจ้าเนาะกินจังไดก็ได้หรอกว่ากินแซ่บไหม
เออ งาน
เทใส่ห้างกินโลดไหม
<laughs> โอ้นั่นบ่มันหมู <laughs> เออ
เออพุ่นน่ะ
กินยังไงก็แซ่บดอกของฟรี
แม่น บ่คนตั้งกินแซ่บไหม
<laughs> เออแม่นอยู่
กินหยังก็แซ่บเลยข้าวกับน้ำปลาก็แซ่บคนกิน
แม่นเออ
บ้าๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอากินให้มันอิ่ม บ่อิ่มก็ร้าน
พี่น้องครับปลาสมบักแอดดี้ก็ว่ายังหาโลผู้ใดสิซื้อให้มันซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาส้มเดี๋ยวหาโลพี่น้องสนับสนุนเห็นหมดเนี่ย
เออส่งให้ก็ได้
เออ ปลาอันปลามักเกลือก็ได้อยู่8 โล
ผู้ใดกินปีใหม่อยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซองให้ส่งให้ก็ได้
แม่นครับ
มันส่งให้ได้อยู่พี่น้อง
ส่งให้ได้คือกัน
แม่นแต่ว่าจักสิฮอดมื้อใดบ่ฮู้
เออบ่เกินแน่หรอก
บ่เกินปีหน้าดอก
บ่เกินปีหน้า
เอ้าหมาผู้ใดนั่น
มาเย็บอันบัว
ว้ายบักยังก่อนนี่ มันไปโจกกินกี่แหงอยู่หั่นไหม
บักอัน
ไปก่อนเด้อแต่บ่มีผู้ใดกินน้ำ
ฮะ
เอา โอ้ยไปกินน้ำน้ำภาษาตาเขามาเที่ยวดูกันสิอัน
โอ้ ยถือมากินผู้เดียวนี้ก็ได้บ่ได้กินน้ำว่าซั่นโอ้ยปอบกินซีนมึงเลย
ไป เอาไปกิน เออเมียตาเอากระตาไปแห้งแล้ว
บัดสิเว้าไหม
ห้าความน้อย
ไปก็เด้อบ่มีผู้ใดกินน้ำดอกว่าซั่นโอ้ยเข้าตัวเดียว
<laughs>
มานี่มา
เออยังไงเอาไปร่อนปีไว้อยู่หลังรถมันบ่หนาวติฮะ
เอา
คือบอกมันลงไปลองลงแท่งล่างให้มันแล่น
ซอกขี้แหงเขายังวะ
เตี้ย
เออสร้างอาชีพอยู่เนาะ
โอ้ยเนาะ
พระเอก
โอ้ เขาเจ้าไถอันนี้ไว้ดีเนาะ
พระเอกหมิงเห็นก็เลยจับขึ้นรถ มึงเซาไว้ ไปหากินขี้ว่าซั่นว่า เอาหมาซะดอก กินขี้
เอามันก็งานบ่ได้ซื้อเนาะ
เป็นตลกเฮาจังซี่ ขออนุญาต
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุยกันธุระกันบาดก่อน ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผ่านคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ